มูลนิธิบุคคลพอเพียง ร่วมกับชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษได้นำสมาชิกของชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษจำนวน 100 คน เข้าเยี่ยมชมและศึกษาดูงาน ภายในโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา ด้านเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งสมาชิกทุกคนได้เข้ารับฟังการบรรยายพิเศษ เกี่ยวกับโครงการพระราชดำริต่างๆ ที่ตั้งอยู่ภายในโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา พร้อมยังได้เข้าชมโครงการนาทดลอง โครงการข้าวรับรองพันธุ์ใหม่ โครงการผลิตสาหร่ายเกลียวทอง โรงงานบดแกลบ โรงงานผลิตเทียน และโรงสีข้าวตัวอย่าง ซึ่งสมาชิกทุกคนต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ท่านทรงห่วงใยประสบนิกรชาวไทย จนทำให้เกิดโครงการพระราชดำริต่างๆ มากมาย
ประทับใจในโครงการส่วนพระองค์ครับผมที่พระองค์ทรง ทดลองเพื่อที่จะนำไปเผยแพร่สู่ประชาชนนะครับ แล้วก็ประทับใจในความพระอุตสาหะของพระองค์ท่านนะครับ ที่ทรงทำเพื่อที่จะให้เกษตรกรได้มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะครับ การพัฒนาชีวิตศักยภาพนะครับ จากเดิมที่ทำมาในสมัยโบราณก็มามีการพัฒนาประยุกต์ นะครับ โดยพระองค์ท่านเป็นต้นแบบก่อนนะครับ ทดลองก่อนแล้วก็นำไปสู่เผยแพร่สู่ประชาชนนะครับผม
ครับสำหรับความประทับใจที่ได้มาร่วมศึกษาดูงานโครงการสวนพระองค์กับชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เห็นหลาย ๆ อย่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านได้ทรง มอบให้กับพระสงฆ์นิกร คนไทยทั้งแผ่นดินนะครับ เป็นสิ่งที่ ผมเองเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ได้ เข้ามาที่นี่นะครับ นับว่าเป็นบุญอย่างยิ่งนะครับที่ได้เข้ามา ผมจะนำสิ่งดีๆ ที่ได้เห็นนะครับ ไปบอกกล่าวกับลูกกับหลาน กับครอบครัว กับพี่น้อง กับคนไทยในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษของเราว่า พระองค์ได้ทรงทำเพื่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยอย่างมากเลยครับ